แก้วนางขวัญ แก้วนางขวัญจากบ่อแม่วะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ 2 เม็ดนี้นะคะ เป็นแก้วนางขวัญจากบ่อเถิน ซึ่งนำมาเจียลักษณะทรงสี่เหลี่ยมค่ะ แต่ว่าหลังเต่านะคะ เม็ดนี้มีเนื้อแก้วที่ใสและออกสีม่วงอ่อนกว่าค่ะ มีขนาดเม็ดอยู่ที่2เซนติเมตรคูณ 2.6 เซนติเมตรค่ะ เจียเป็นลักษณะหลังเต่านะคะ มองมุมด้านล่าง ด้านข้างค่ะ ก็จะเห็นเป็นหลังเต่า นี่คือด้านหลังนะคะ เนื้อแก้ว สวยค่ะ สีอ่อนนะคะ ด้านในอาจจะมีมลทินแร่เล็กๆนะคะ ที่ปะปนเข้าไปนะคะ นิดหน่อยค่ะ มองด้วยตาเปล่าก็จะไม่ค่อยเห็น จนกระทั่งเราเอาต้องกับแสงมองผ่านแสงนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีมลทินแร่เล็กๆนะคะ ติดเป็นธรรมชาติค่ะ เนื้อแก้วของเม็ดนี้เขาจะออกสีม่วงอ่อนๆค่ะ ขนาด2คูณ 2.6 เซนติเมตรนะคะ เหมาะสำหรับที่จะทำจี้ห้อยคอ หรือว่าพกพาติดตัวหรือว่าวางบูชาไว้ค่ะ สำหรับเม็ดที่2นะคะ มีขนาดเล็กกว่าค่ะ มีขนาดอยู่ที่ 1.6 คูณ 2 เซนติเมตรนะคะ เนื้อแก้วจะใส เช่นกันค่ะ เจียหลังเต่านะคะ แต่จะมีสีม่วงที่เข้มกว่า ออกสีม่วงตะแบกเข้มๆค่ะ มองผ่านแสงนะคะ เม็ดนี้จะมีมลทินแร่ติดน้อยกว่าค่ะ กลิ้งกับแสงเราก็จะเห็นนะคะว่ามีเหลือบของสีม่วงที่สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ บางมุมจะเป็นสีม่วงเข้มๆนะคะ สะท้อนแสงออกมาเป็นสีม่วงตะแบกสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ เจียเรียบร้อยค่ะ หลังเต่านะคะ เหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือน เป็นจี้ห้อยคอนะคะ หรือว่าจะพกพาเก็บไว้ในกระเป๋าได้ค่ะ หรือว่าตั้งวางในรถประจำบ้านประจำร้านได้เลยนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกับแอดมินได้โดยตรงค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญนะคะ โฉลกกับทุกวันเกิดเลยนะคะ แต่จะเน้นผู้ที่เกิดวันอังคารและวันเสาร์ค่ะ เพราะว่าวันอังคารและวันเสาร์เป็นวันที่แรงนะคะ แก้วนางขวัญก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารและก็วันเสาร์ด้วยค่ะ แก้วนางขวัญนะคะ หรือว่าแก้วจอมขวัญเขาจะเป็นแก้วที่พบเจอได้ที่บ่อแม่วะอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ เป็นแก้วที่มีสีเข้ม สีอ่อนได้หลายระดับเลยนะคะ เมื่อเรานำแก้วนะคะไปสะท้อนกับแสง เราก็จะเห็นค่ะว่าผลึกสีม่วงจะมีความสวยงามและชัดเจนมากค่ะ ตามโบราณนะคะ เรามีความเชื่อกันค่ะว่า แก้วนางขวัญจะให้คุณทางด้านจิตใจค่ะ ช่วยเรื่องการระงับความฟุ้งซ่าน ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในจิตใต้สำนึกนะคะ ทำให้มีสติปัญญาดี มีสมาธิสูง และช่วยเสริมเสน่ห์ค่ะ มีเมตตามหานิยมนะคะ ให้โชคทางด้านความรักค่ะ และยังช่วยในเรื่องของการพบคู่ครอง หรือว่ามีคู่ที่เหมาะสมนะคะ รวมไปถึงความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ มีเกียรติยศชื่อเสียง อำนาจวาสนาบารมีสูงค่ะ ช่วยส่งเสริมให้ทรัพย์สินเพิ่มพูน หากทำการค้านะคะ ก็จะค้าขายดีกว่าคู่แข่งค่ะ ถ้าทำงานกิจการใดๆนะคะ ก็จะเจริญในหน้าที่การงานค่ะ มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์นะคะ เรียกว่าความร่ำรวย ทรัพย์สินที่เพิ่มพูนขึ้นมานะคะ ก็จะมีสิ่งที่แก้วนางขวัญค่ะ จะช่วยอำนวยพรอำนวยโชคให้นะคะ อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมทางด้านโชคลาภค่ะ มีโชคลาภมั่งมีมั่นคงนะคะ ช่วยให้ความเป็นอยู่มีความสุขมากยิ่งขึ้น มีเสน่ห์ค่ะ เจ้าของที่มีแก้วนางขวัญนะคะ ก็จะมักจะเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์ เมื่อไปเจรจาติดต่อค้าขายหรือว่าทำธุรกิจใดๆนะคะ ก็มักจะเป็นต่อคู่แข่งเสมอค่ะ ด้วยมีเมตตามหานิยมนะคะ แล้วแก้วนางขวัญนะคะยังช่วยในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เดินทางใกล้ๆก็ปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ แก้วนางขวัญนะคะ ยังถือว่าเป็นแก้วที่มีอานุภาพในการปกป้องเจ้าของให้พ้นจากมนต์ดำและอาถรรพ์ต่างๆอีกด้วยนะคะ ตำนานที่เราสืบทอดกันมานะคะ ตั้งแต่โบราณกาลมาเรายังมีความเชื่อนะคะว่า แก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญเป็นแก้วที่นิยม ถวายบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าหากใครได้เป็นเจ้าของครอบครองแก้วนางขวัญนะคะ ก็จะมีความสงบร่มเย็น มีเมตตามหานิยมแคล้วคลาด มีเสน่ห์เจรจาก็มักจะเป็นต่อค่ะ และยังช่วยในเรื่องของการบำบัดจิตทำให้มีจิตที่สงบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นแก้วที่นำทางเกี่ยวกับเรื่องความรักครอบครัวที่อบอุ่นและก็มั่นคงอีกด้วยค่ะ ถ้าหากท่านนะคะชื่นชอบการนำเสนอแก้วเรื่องราวของแก้วโป่งข่ามจากบ่อเถินนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพราะถ้าหากเราได้ลงคลิปใหม่ๆนะคะ กระดิ่งเตือนก็จะไปแจ้งท่านให้ทราบทันทีเลยค่ะว่าเราได้ลงคลิปใหม่ๆแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะ สวัสดีค่ะ